วันนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับว่ารถถุงลมเนี่ยมันใช้งานยังไง นิ่มจริงไหมแข็งจริงไหมเดี๋ยววันนี้ตอบทุกคำถามเลยนะครับ
คันนี้ผมก็ได้ memory ไว้ระดับหนึ่ง อ่า
อ๋อนี่ก็จะสูงขึ้นเลย
ใช่
ก็คือ setting ติดตั้งเนี่ยก็คือใช้สองคันนี้ใช้งานเหมือนกัน
ครับ ใช้งานเหมือนกันครับ
แล้วก็ใช้มือถือเครื่องเดียวสั่งได้
ใช่ครับ
โหเจ๋งว่ะ ดีมากเลย คือพูดได้ง่ายว่าเวลาพี่เอารถจอดโชว์ในงานเนี่ยก็คือท่านี้เลย
ใช่พี่
ก็จะเหมือนรถแข่งจริงๆ
ใช่
สวัสดีเพื่อนๆชาว BIMMERGUYS นะครับ รายการสำหรับคนทุกเพศทุกวัยที่มีใจรักรถ BMW นะ ต่อเนื่องเลยครับ จากเทปที่แล้วเนี่ยผมกำลังเห่อมาก คือผมอะเอารถคันเขียวไปเจออาเปาะมาใช่ไหมครับ แล้วก็พอมีร้านหนึ่งอะเขาเห็นเราติดถุงลมใช่ไหม เขาก็เลยสปอนเซอร์เราเนี่ย โดยการที่เขาเนี่ยให้เราอะครับมาใส่อุปกรณ์เสริมเรื่องถุงลมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไหนๆก็วันนี้ต้องมารับรถใช่ไหมครับ ก็เลยมาดูกันว่าการที่เราเนี่ยติดตั้งถุงลมแบบแปดวาล์วเนี่ยนะครับ เรามาดูกันว่าถุงลมเนี่ยเทคโนโลยีณปัจจุบันนี้มันใช้งานยังไงบ้าง อย่างคันนี้ก็ติดถุงลมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถถุงลมเนี่ยที่เขาใช้งานกันไม่ว่าจะเป็นสี่วาล์วแปดวาล์วแอร์คัพเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูที่หน้ารถเลยครับไปโอเคทุกคนถึงแล้วนะครับ Mania Garage อยู่ที่สมบัติบุรีนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับว่ารถถุงลมเนี่ยมันใช้งานยังไง นิ่มจริงไหมแข็งจริงไหมเดี๋ยววันนี้ตอบทุกคำถามเลยนะครับ ผมเนี่ยติดตั้งมาสองคันแล้วกับถุงลมนะครับ คือต้องบอกว่าอย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน ผมเป็นคนไม่เคยใช้รถถุงลมเลยนะ แล้วก็กังวลตลอดว่าเนี่ยรถถุงลมจะรั่วไหมวิ่งทางไกลได้หรือเปล่า การใช้งานเหมือนโช้คสตัดปรับเกลียวไหมคันแรกก่อนคันนี้เป็น อี สามสิบหก ผมได้มาใหม่เลยนะ คันนี้เพิ่งล่าสุดยังไม่เคยออกสื่อที่ไหนเลย คันนี้ที่เอามาเพราะล้อครับ ล้อมันเป็น บี บี เอส ขอบ สิบแปด ทำริมนะครับล้อแพงแต่รถไม่แพงครับ แล้วก็ภายในให้ดูภายในนี่ภายในคันนี้ที่เด็ดมาก ภายในคันนี้เป็นของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ผ้าเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยเขาสั่งมาพร้อมกับรถครับ แล้วผ้ามันเหลือครับ ก็เลยเนี่ยให้ดูด้านข้างนะเนี่ยดูด้านข้างเนี่ย อันนี้คือผ้าเยอรมันแท้เลยนะครับ เป็นผ้าเหลือจาก เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็เลยมาทำผมก็เลยตัดสินใจว่าทีแรกอ่ะทักไปอ่ะขอซื้อแต่ล้อทุกคน แต่ว่าพอเห็นรถตัวจริงใช่ป่ะ อดใจไม่ไหวก็เลยขออนุญาตซื้อทั้งคันมา ล้อเนี่ยเป็นล้อทำริมที่พี่หลีฮอปอัพนะครับ ก็เป็น บี บี เอส ขอบ สิบหก แต่เราทำริม สอง นิ้วขึ้นมาเป็น สิบแปด ส่วนใหญ่ที่คุณเห็นล้อ บี บี เอส เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นล้อทำริมเนี่ยมันจะกว้างขึ้นแล้วมันจะสวยแบบนี้เลยนะ อ่ะทีนี้ให้ดูด้านหลังมาดูถุงลม ถุงลมตัวนี้น้องเขาอะครับ ติดตั้งให้เนี่ยก็คือเป็นถุงลมแบบแปดวาล์วนะครับมีปั๊มลมสองตัวแล้วก็ดูการดัดดูงานนะทีนี้วันนี้ครับที่พาเพื่อนๆมาดูเนี่ยคือผมเองอ่ะไม่ค่อยรู้เรื่องถุงลมครับก็เลยอยากให้รีวิวให้ดูเลยว่ารถติดถุงลมเนี่ยมันใช้งานยังไงใช้งานดีไหมคันนี้นะครับทีแรกออกสื่อไปแล้ววันนั้นก็ไปเจออาเปาะมาแล้วนะครับคันนี้ก็ผมตั้งชื่อว่าน้องใบตองนะผมเรียกว่าอย่างนี้เลบิก้าแล้วกันรถเลบิก้าก็คือรถที่เราเนี่ยทำเลียนแบบขึ้นมานะครับเหมือนรถแข่งจริงๆเป็นรถแข่งคลาสทูของสังกะสีตาสามมงกุฎนะเครื่องยนต์เนี่ยที่เราใช้นะครับเป็นเครื่องยนต์ เค ยี่สิบสี่ เป็นเครื่องของ Honda นะโอ้นี่น้องเก็บให้เรียบร้อยมาก เครื่อง Honda สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับแต่ว่าปกติ Honda เป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนล้อหน้านะแต่เรากลับด้านมันเป็นขับเคลื่อนล้อหลังครับแล้วก็ชนกับเกียร์ Toyota เป็นเกียร์ สาม เอส Beam หก speed นะช่วงล่างต้องบอกแบบนี้พี่หนึ่ง Race Auto Tire เนี่ยติดตั้งให้เราเนี่ยเป็นโช้คเดิมครับแต่บังเอิญเนี่ยผมมาได้โช้คเป็นโช้คซิ่งมาเป็นโช้คที่ผมถอดจากคันนู้นน่ะถอดจากคันสีเงินน่ะคันนู้นเป็นโช้ค Junior Concept นะครับ ผมก็เลยเอาโช้คซิ่งชุดนู้นเนี่ยมาใส่กับชุดนี้ครับแล้วก็ไหนๆก็เปลี่ยนโช้คแล้วก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนถุงลมไปด้วยเลยบังเอิญว่าถุงลมเนี่ยคันนี้ก็ติดแปดวาล์วเหมือนกันเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับมาแปดวาล์วเหมือนกัน เหมือนกับคันนู้นเป๊ะเลย นะเหมือนกันเลยตัวนี้เป็นถุงลมแปดวาล์วนะอุปกรณ์อ่ะผมเรียกไม่ค่อยถูกเดี๋ยวเราคุยกับคน เอางี้ก่อนเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเราคุยกับคนนำเข้าก่อนแล้วกันนะครับว่าเจ้าของร้านเนี่ยที่เขาเป็นผู้แทนจำหน่ายหรือตัวแทนจำหน่ายนำเข้ามาเนี่ยมันมีอะไรบ้างผมกลัวเรียกผิดเดี๋ยวไปเจอเจ้าของร้านกันเลยครับพี่หลินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หลินเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนใหญ่ใจดีของเรานะครับพี่หลินเป็นเจ้าของร้านอะไรชื่อบริษัทชื่ออะไรครับ
เออเออต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เจ้าของร้านนะคะ เป็นทีมงาน แต่เป็นเอ่อร้านชื่อ MTEC Air Suspension นะคะ ก็คือในนามบริษัท MTEC Innovation ค่ะ ก็คือนำเข้าอุปกรณ์ถุงลมจำหน่าย
อ่า
แล้วก็เรามีผลิตในประเทศเองด้วยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ถุงลมผลิตในประเทศด้วย
อ๋อเออตัวถุงลมเนี่ยเรานำเข้าอุปกรณ์อย่างอื่นเรามีผลิตเองค่ะ
อ่าเข้าใจจริงๆถุงลมมีมานานแล้ว
นานมากแล้วค่ะ
โหนานมากแล้ว
ใช่
ปัจจุบันนี้เอาถามก่อน MTEC นำเข้าอะไรบ้างครับ
เอ่ออุปกรณ์เกี่ยวกับช่วงล่างถุงลมทั้งหมดเลยค่ะก็
ครับ
หลักๆก็คือตัวถุงลม
ครับ
เอ่อ equipment ทั้งหมด ปั๊มลม ถังลม solenoid valve ชุดสมองกล
ครับ
อ่าหรือแม้แต่อุปกรณ์เล็กน้อยคือเรามีทั้งหมดเลยอะค่ะ
ครับ ทุกอย่างเลย
ตัวตัดลมใช่เกือบทุกเกือบทั้งหมดเลยทุกอย่าง
อ่าฮะอ่าฮะเอาง่ายๆว่าจบครบคืออย่างนี้ครับอยากรู้มากเลยติดรถติดถุงลมเนี่ยจำเป็นต้องเป็นรถแต่งอย่างเดียวไหมครับ
จบครบค่ะ ไม่จำเป็นค่ะ
อ้าวรถเดิมก็ติดได้
รถรถเดิมก็ติดได้ค่ะ ก็ติดกับโช้คเดิม ได้
คือเราไม่จำเป็นต้องใช้โช้คซิ่ง
ไม่จำเป็นเลยค่ะ
แสดงว่ารถถุงลมเนี่ยโช้คเดิมๆรถเดิมๆก็ติดได้เอาแล้วอย่างการติดตั้งถุงลมเนี่ยพี่หลินครับมันมันมีข้อดียังไงของการติดตั้งถุงลม
ติดได้ เอ่อส่วนใหญ่เอ่อเริ่มแรกเลยอะนะคะ เริ่มแรกถุงลมเนี่ยจริงๆอะเขาทำขึ้นมาเพื่อ ให้ขับ smooth ถ้าจะสังเกตคือรถสมัยก่อนที่ติดเนี่ยก็คือจะเป็นรถที่ติดมาจากโรงงานเลยพวกรถยุโรปอ่า
อ่ารถเบนซ์แพงๆซีรีส์เจ็ดอ่าปอร์เช่เป็นถุงลมครับ
ใช่เบนซ์ ปอร์เช่อ่า BMW ที่เป็นถุงลมมาเลย
ครับ
ซึ่งอ่ารถที่มารถแต่งอะค่ะ แล้วก็มามายุคที่เป็นรถแต่ง รถแต่งที่แบบแต่งแบบเนี้ยแบบคุณมดแบบแต่งเตี้ยแต่ง
เตี้ย
วี ไอ พี ที่เขาเรียกกันอ่าก็ใช้ระบบถุงลมแรกๆเขาก็จะใช้กันเป็นแบบโช้ค
ครับ
strut ปรับเกลียว
ครับ
แต่มันไม่ตอบโจทย์ตรงที่ strut ปรับแล้วมันต้องลงมาปรับ
คือรถเนี่ยเวลาเราอยากเตี้ยคือมันจะมีโช้คแบบชุดสปริงโหลด
ใช่ใช่ใช่
อ่ะชุดโหลดคือปรับอะไรไม่ได้เลยก็คือเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงความสูงตามโรงงานให้มาแต่รถจะเตี้ยลงแบบที่สองก็จะเป็นยุค
ใช่ ปิงใช่ ใช่
strut ปรับเกลียวก็คือสามารถปรับเกลียวขึ้นลงได้ตามความสูงแต่ความยุ่งยากก็คือเวลาใช้งานเนี่ยถ้าอยากเตี้ยลงก็ต้องถอดล้อมาปรับ
ปรับเกลียวใช่ ต้อง ใช่ก็ต้องมาปรับ
พอติดถุงลมมันสามารถปรับสูงต่ำได้ยังไงครับพี่หลินครับ
เอ่อมันมีตัว วาล์วค่ะ solenoid valve เนี่ยเป็นตัวกำหนดในการที่จะเอาลมเข้าลมออก มันสามารถ manual กดต่อไฟฟ้าแล้วสามารถกดในรถได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาถอดล้อเหมือนสับปรับเกลียว
เดี๋ยวนะแสดงว่ารถถุงลมเนี่ยเราสามารถเลือกความสูงความเตี้ยได้ตามใจชอบเลย
อ่า ใช่ค่ะ
หุ้ยอย่างนี้ก็ดีดีครับแล้วเรื่องความนุ่มนวลพี่หลินแบบรถรถถุงลมกับรถ strut ปรับเกลียวเนี่ยความนุ่มนวลเนี่ยมันต่างกันไหมครับ
ต่างกันค่ะ
ยังไงครับ
ต่างกันสำหรับพี่นะคะ พี่รู้สึกว่าถุงลมเนี่ยตอบโจทย์เรื่องนุ่มนวลด้วย
เดี๋ยวนี้ผมเห็นพวกรถคอกรถซิ่งอ่ะที่เป็นรถกระบะอ่ะที่ชอบแบบขนของแต่งแล้วใส่ถุงเนี่ยแบบนี้ก็มีใช่ไหมครับที่ร้าน
อ่า ค่ะตอนนี้เขาแต่งกันเยอะ มีค่ะเยอะมาก
ตอนนี้เหมือนตลาดถุงลมโตขึ้นมากเลยนะ
เยอะเยอะมากตอนนี้ตอนนี้ตลาดรถกระบะรถตู้เนี่ยมามาแรงมาก
อ๋อ
เพราะว่าถุงลมเนี่ยเขาไม่ได้ช่วยแค่เรื่องเอ่อให้เตี้ยหรือสูงขึ้นได้เขาช่วยเรื่องการรับน้ำหนักด้วย
ครับ ครับ หลายคนกังวลนะว่าถุงลมรับน้ำหนักได้หรือเปล่าคุณอย่าลืมนะรถบัสใหญ่ๆอ่ะนั่นก็ช่วงล่างถุงลมนะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมรถบัสแบบที่มันนั่งกัน สี่สิบ ห้าสิบ ที่นั่งน้ำหนักเป็นสิบตันอ่ะก็ถุงลมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถุงลมเนี่ยมันรับน้ำหนักได้อยู่แล้วนะครับทีนี้อ่ะมีสี่วาล์วแปดวาล์วมีหลายวาล์วมากเลย
ใช่ค่ะนั่นแหละ มีค่ะ
อยากให้พี่หลินช่วยแนะนำหน่อยครับว่าในเซตที่ที่พี่หลินจัดการมาให้ผมเนี่ยเซตแปดวาล์วมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูหลังรถเลยนะครับ
ได้ได้
พี่หลินในในเซตเนี่ยสมมติซื้อกับที่ร้านเนี่ยที่ร้านจัดอะไรมาให้เราบ้างครับ
ค่ะ ก็เอ่อจริงๆจริงๆต้องบอกก่อนว่าการจัดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าก่อนว่าลูกค้าอยากได้ระบบแบบไหน
ครับ
อ่าเต็มระบบแค่ไหนอะไรยังไงนะคะเราต้องถามความต้องการลูกค้าก่อนแต่อย่างที่จัดให้คุณมดเนี่ยก็คือหลักๆเลยเนี่ยตัวสำคัญที่สุดหัวใจก็คือตัวตัวนี้เขาคือ solenoid valve solenoid valve เนี่ยจะเป็นตัวหลักในการปล่อยลมแล้วก็ปล่อยปล่อยลมเข้าถุงลมและปล่อยลมเอาลมออกจากถุงลมค่ะ
อ๋อ ไอ้เจ้าตัวดำๆนั้นน่ะเหรอพี่
ใช่ค่ะ
มันคือ solenoid valve แสดงว่ามันมีแปดหัวเนี่ยคือตัวมันเองเนี่ยมันจะคุมลมออกมาทั้งหมดถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ คือวาล์วหนึ่งตัวเนี่ยมันเป็นการวาล์วเนี่ยมันเป็นเดินเดินลมทางเดียว
ครับ
วาล์วหนึ่งตัวเนี่ยจะควบคุมในการนำลมเข้าหรือออก แปลว่าถ้าคุณมดจะควบคุมเบ็ดเสร็จสี่ล้อแบบอิสระ ก็คือต้องมีสองวาล์วควบคุมหนึ่งล้อ
เข้าใจแล้ว
อืม
แสดงว่าสี่วาล์วนี้มันก็ต้องมี เข้าตัวออกตัว
ใช่ค่ะ
แสดงว่าหนึ่งล้อหนึ่งถุงลมเนี่ยจะต้องมีลมอัดเข้าแล้วเวลาออกก็ต้องออกมาตรงนี้แสดงว่า
ใช่ค่ะ
solenoid ตัวนี้จะเป็นตัวคุม
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าสี่วาล์วเนี่ยก็จะคุมข้างซ้ายหรือข้างขวา
ปกติเนี่ยถ้าถ้ารถติดสี่ล้อเลยแต่ติดติดสี่วาล์วจะเป็นการควบคุมแยกหน้ากับหลัง
สี่วาล์ว อ๋อคือหน้าหน้าเข้าออกหลังเข้าออกแสดงว่าจะยกแต่ละล้อไม่ได้เดี๋ยวนะพี่หลินแสดงว่าชุดนี้ของผมเนี่ยเรายกได้อิสระเลยแต่ละล้อ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่คุณว่าจะเอาหน้าซ้ายขึ้นหลังขวาลงอะไรเงี้ยได้หมดเลย
ได้หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวนั้นของยี่ห้ออะไรครับพี่หลินครับ
ตัวนี้เป็นของยี่ห้อดาวค่ะก็คือนำเข้ามา
พี่หลินเป็นคนนำเข้ามาเองหาบริษัทนำเข้ามาเอง
ใช่ซึ่งซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันพิเศษกว่า solenoid valve ปกติอันเนี้ยมันมันคือ solenoid valve แต่มันพิเศษกว่าคือมันมีตัว อี ซี ยู ควบคุมคือมีสมองกลควบคุมในการที่กำหนดลมเข้าออกได้ด้วย
อ๋อทุกคน มีหน้าล่ะผมใช้สักพักนึงเนี่ยเหมือนเวลารถมันตกหลุมเนี่ยมันจะพยายามปรับให้มันแบบ stable เท่าที่เราตั้งค่าไว้
ใช่ค่ะ
แสดงว่าตัวนั้นเนี่ยมันเหมือนรถยนต์เลยคือมันจะมีการปรับค่าสมมติรถเลี้ยวซ้ายเทซ้ายเนี่ยมันก็จะปรับค่าถุงลมให้มันเหมาะเลยตามที่เราตั้งค่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือตัวนี้มันสามารถเมม memory ระดับถุงลมที่เราต้องการได้ไว้ห้าระดับ ตัวนี้นะคะอ่าอย่างคุณมดสมมุติว่าคุณมดรู้สึกว่า
อ๋อ
ระดับหนึ่งคือระดับที่ขับขี่
ครับ
คุณมดพอใจว่าโอเคขับขี่ประมาณนี้
ครับ
ลมที่ข้างซ้ายเท่านี้ข้างขวาเท่านี้
ครับ
ล้อหลังเท่านี้คุณมดกดได้เลยแล้วก็ memory ไว้
แสดงว่าไอ้ตัวนั้นน่ะคือหัวใจสำคัญเลย
ใช่
ทีนี้ตัวอื่นเนี่ยอันนี้อันนี้คืออะไรครับพี่หลิน
ปั๊มค่ะคอมเพรสเซอร์ปั๊มก็คือตัวกำเนิดลม
ปั๊ม
ถุงลมจะทำงานได้ก็คือต้องมีลม
ก็คือมันจะดูดลมไปใส่ไว้ในถังลม
ใช่ตัวนี้จะเป็นตัวที่สร้างลมข้างในจะมีมอเตอร์ในการสร้างลม
ครับ
อ่าก็คือเหมือนมอเตอร์ปั๊มอะค่ะปั๊มปั๊มลมปั๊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 มเกิดลมปุ๊บเอาลมเก็บเข้าไปในถังลม
ครับ อ่า
เก็บไว้ เก็บไว้เสร็จปุ๊บพอคุณมดจะใช้ปุ๊บคุณมดกดสวิตช์ที่หน้ารถปุ๊บ เอ่อสมองกลจะสั่งจะมีการสั่งมาที่ตัว solenoid valve หรือสมองกลเพื่อให้ลมปล่อยออกไปที่ถุงลมค่ะ
เข้าใจแล้วครับแล้วเห็นน้องกันบอกว่าตัวนี้มันจะมีจุดเติมลมตรงนั้นด้วยคือเราสามารถเติมลมอัดเข้าไปในตัวมันได้ด้วย
ใช่คืออันเนี้ยน้องกันเขาน่าจะติดตั้งไว้เพื่อเป็นแบบฉุกเฉิน
ครับ
emergency ถ้าสมมุติว่าปั๊มมีปัญหาหรือลมหายหรืออะไรเงี้ยคุณก็สามารถเติมลมไปเติมลมตามปั๊มได้เลย
ครับ หมายความว่าสมมติเกิดฉุกเฉินไปไหนเกิดปั๊มเสียมันก็จะเป็นระบบฉุกเฉินที่เราสามารถเติมลมตามปั๊มได้รถแล้วก็
อ่า เติมเติมเข้าไปในถังใช่
รถรถแล้วก็จะมีลม
ใช่
อ๋อโอ้ดีอ่ะตัวนี้มันมีรีโมทเหรอครับทำไมมันมีเสาอากาศ
ใช่ค่ะมันมันมันเป็นมันเป็นเอ่อตัวเนี้ยมันสามารถควบคุมโดยแอปพลิเคชันได้ด้วย
เดี๋ยวนะพี่
แอปพลิเคชันในมือถือได้เลย
คือสั่งนอกรถจากมือถือเหร่อ
ใช ใช่ สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยนะคะตัวนี้
เอออีกเรื่องหนึ่งพี่หลินวันนั้นน่ะที่น้องผมมาติดตั้งอ่ะน้องกันบอกว่ามันต้องติดอะไรตัวอะไรไล่น้ำไล่น้ำตัวกรองน้ำคืออะไรครับ
อ่า ตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คือตัว auto drain ปั๊มลมเนี่ยเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ลม เวลาการเกิดเอ่อ เขาเรียกธรรมชาติของของลมอ่ะมันจะมีน้ำมาด้วย
อ่าเข้าใจ พอมันควบแน่นมันควบแน่นอ่ามันจะเกิดน้ำ
อ่าอ่าควบแน่นมันก็จะมีน้ำมาด้วย ซึ่งการติดตัวนี้มันทำให้อ่าไล่น้ำออกจากระบบ เพราะถ้าถ้ามีน้ำในระบบเนี่ยยังไงเขาเป็นระบบไฟฟ้าแล้วเขาเป็นอุปกรณ์แบบ ยังไงมันมันไม่ควรมีน้ำอะค่ะ
อ๋อ พูดง่ายๆว่าร้านพี่หลินเนี่ย all in one
all in ค่ะมีหมดค่ะครบจบค่ะ
ครบจบเลย แล้วข้างหน้าขอดูรีโมทข้างหน้าหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
รีโมทมันคือยังไงอะครับพี่หลินอันนี้
ตัวนี้มันคือที่มาในชุดนะคะ ก็คือเนี่ย
อ่ะ
ที่หลินหลินบอกว่ามันจะสามารถปรับปรับได้ก็คือเนี่ยค่ะ ซ้ายขวาเนี่ยซ้ายขวาหน้า
อ๋ออิสระเลย
ซ้ายขวาหลัง เราดูลมได้ตัวนี้เลย ตัวนี้ดีตรงที่เราไม่ต้องติดตั้งเกจหน้ารถให้เกะกะด้วย
เออเออเออใช่
เราดูลมจากตัวนี้ได้เลย
จากตรงนี้เลย
โดยที่ไม่ต้องติดตั้งเกจเพิ่มเติม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อ่าถ้าเป็นระบบอื่นที่ไม่ใช่เป็นระบบตัวสมองกลเนี่ยมันจะมันควรที่จะต้องมีติดตั้งเกจเพิ่มเติมว่า
อือฮึ
เอ๊ะ ลมในถุงลมเราเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่
โอเค
ลดลงไปไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะ
เข้าใจครับแสดงว่าตัวนี้มันทำหน้าที่ทั้งเป็นรีโมทด้วยเป็นวาล์วลมด้วย
อ่าคือมันมันคือตัวที่กำหนดลมเลยอะดูลมเลย
อ๋อนี่ไงทุกคนดูนี่นะ
แทนแทนเกจแทนเกจวัดลมใช่ค่ะ
แทนเกตเลย ตอนนี้ที่ผมตั้งค่าไว้ศูนย์ ศูนย์คือไม่มีลมคือเวลาจอดกองผมทำท่านี้อันนี้คือจอดกองนะอ่ะทีนี้ผมจะลองยกแบบเบอร์ห้าสูงสุดนะยกเบอร์ห้านะ เนี่ยเห็นว่ารถมันยกสูงขึ้นเห็นไหมครับพอยกเบอร์ห้าปุ๊บเนี่ยปั๊มลมด้านหลังทำงานทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากเตี้ยนะผมผมเล็งไว้เบอร์สามเบอร์สามคือระยะขับนะครับกดอีกทีเนี่ยรถมันจะเตี้ยคือขับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานจะสะดวกมากอ๋อเป็นแบบนี้เลย รู้จักตัวอุปกรณ์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูคนติดตั้งกันบ้างคนติดตั้งผมชื่อน้องกันสวัสดีน้องกันครับมาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยบอกชื่ออู่อีกทีได้ไหมครับ
สวัสดีครับพี่มดสวัสดีครับ มาเนี่ยกาลาดครับ
มาเนียกาลาดอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ตลาดสมบัติบุรีบางบัวทอง่
อาที่อู่เนี่ยทำใช้มีบริการอะไรบ้างครับ
อ่าหลักๆเลยตัวผมเองเนี่ยจะติดตั้งถุงลม
ครับ
ครับผมแล้วก็จัดทรงจัด fitment รถไม่ถุงลมรถสปริงรถโหลดธรรมดาก็รับเหมือนกัน
รับหมดเลย
ใช่แล้วก็มีทำล้อแม็กแล้วก็ยางอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ช่วงล่าง
อ่า อ่า คือจริงๆถุงลมมีหลายยี่ห้อมากนะแพงกว่านี้ก็มีถูกกว่านี้ก็มีทำไมถึงใช้ดาวครับ
อืม อือฮึ อือฮึ เอ่อต้องบอกก่อนว่าถุงลมเนี่ยระบบธรรมดาเนี่ยที่ไม่ใช่สมองกลเนี่ย
อืม
มันมีติดตั้งมาโหหลายร้อยคัน
อือฮึ
แต่ว่าพออยากเลือกให้พี่มดเป็นระบบสมองกลเพราะว่าสวยงาม
ครับ
ไม่รกหูรกตาใช้งานง่ายสะดวกแบรนด์ดาวเนี่ยถามว่ามันเป็นถามว่าเป็นแบรนด์จีนนะ
อ่า
แต่ว่าเป็นจีนที่ที่ค่อนข้างมีมียี่ห้อนิดนึง
ไม่ต้องบอกแบบนี้ก่อนคือหลายคนตอนนี้ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับของจีนไม่ได้ห่วยทุกยี่ห้อนะ
ครับ ครับ
ของจีนเกรดดีๆก็มีเพราะว่าจริงๆแล้วตัวประเทศจีนเองเนี่ยเขาเป็นฐานการผลิตให้กับแบรนด์ดังๆทั่วโลก
ถูกต้อง
อย่าไปคิดว่าไม่ดีนะ
แบรนด์ดังบางแบรนด์ที่เรารู้จักกันในชื่อแบบแบรนด์ดังๆเลยนะก็ก็จีนเหมือนกันใช่
ผลิตที่จีนทั้งนั้นเพียงแต่ว่า housing ภายนอกเนี่ยเขาไม่ได้ตีตาว่าของตรงนั้นเท่านั้นเองเขาก็ต้องดูดีๆคืออย่าไปคิดนะครับว่าของจีนไม่ดีอันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่ครับ ถุงลมครับ
ถุงลมตรงนี้มันจะอยู่ตรงไหนกัน
อ่าถ้าเป็นถุงลมรูปแบบนี้จะวางไว้ด้านหลังหรือรถที่โช้คโช้คเนี่ยแยกกับสปริง
เหมือน บี เอ็ม พี่อะดิเพราะว่าลักษณะมันจะเหมือนเป็นโช้คก้อนโช้คถ้วยเอ้ยเป็นสปริงก้อนสปริงถ้วยสปริงถังอะ
ด้านหลังใช่ อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
จะเป็นทรงนี้เลย
ใช่อ่ะ
ขอดูครับด้านหน้าอันนี้ของเก่าพี่ป่ะ
ของเก่าพี่มดใช่ครับ
นี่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  ของเก่าผมนี่เอานี่ของสามหกเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่เลยอันนี้อันนี้ยังใช้งานได้ป่ะ
ใช้งานได้
อย่างนี้พี่ก็ขายได้ดิ
ขายได้พี่
<laughs> นี่ใครอยากได้โช้คถุงลมมือสอง สามหกนะครับในเทปนี้
<laughs> ครับ
inbox มาเลยเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้แสดงว่าอันนี้ยังใช้ได้ถ้ารถอยากติดตั้งถุงลมเนี่ยเอาอันนี้ไปใช้ได้เลย
<laughs> ใช้ได้ ใช่แค่ว่าอันนี้เป็นโช้คเดิมเฉยๆ
อ๋อแล้วก็ไปอัดน้ำมันเอาอ่านี่อันนี้คือโช้คถุงลมนะครับเวลาลมเข้าเข้าทางไหนกัน
อ่า ใช่ เข้าทางนี้ครับตรงนี้เราจะต่อสายลมออกไป
อ๋อนี่ ตรงนี้ต่อสายลมแล้วออกก็ออกทางเดียวกันแต่ว่า
อ่าไปลม ใช่ใช่เพราะว่ามันไปเข้าออกที่วาล์ว
อ๋อวาล์วเป็นตัวกำหนด
อ่า ใช่ครับ
มันมันเหมือนเป็นวันเววาล์วเนาะออกทางเข้าทางย้อนทางไม่ได้
ใช่
จริงๆหน้าตามันก็ดูดีมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมประกาศขายหน้านี้เลยแล้วกันนะครับใครอยากซื้อก็ทักมานะมีมีมีอ่ะอันนี้คือถุงลมทีนี้อยากคุยกับกันเรื่องการติดตั้งหน่อยครับขออนุญาตนะ
<laughs> อ่า ครับ ครับผมเพิ่มปั๊ม
ทีแรกมาเป็นปั๊มตัวเดียว
ปั๊มตัวเดียว
อ่าแต่ตอนนี้คือเป็นปั๊มสองตัวใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ ใช่ครับ
คือพูดได้ง่ายว่าสองคันนี้เซตเดียวกันเลยมีตัวตัวเดรนน้ำออก
ใช่ครับ
มีถังลมคือน้องกันติดตั้งให้หมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความยากง่ายในการติดตั้งกับ บี เอ็ม เนี่ยกับพวกเบนซ์รถอื่นเนี่ยมันยากง่ายต่างกันไหมกัน
อ่าแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันช่วงล่างไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อือฮึ
อ่าเบนซ์บางรุ่นเบนซ์ก็มีอีกหลายหลายหลายรุ่นเนาะเบนซ์บางรุ่นติดตั้งง่ายมาก
ครับ ครับ
เบนซ์บางรุ่นก็ติดตั้งยากเหมือนกัน
น้องกันช่วยแนะนำวิธีการ setting ในมือถือให้หน่อยได้ไหมครับมา
ได้ครับ
มาเดี๋ยวไปดูในมือถือกันกันเข้าไปนั่งเลย
ตัวนี้นะครับผมก็ เอ่อเราต้องเปิดสวิตช์ก่อน
อ่ะคันนี้เปิดสวิตช์ตรงนี้นะ
ปึ๊บ แล้วก็เปิดสวิตช์ปึ๊บเพื่อให้หน้าจอติด
ครับ
อ่าพอหน้าจอติดแล้วรอสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็โหลดแอปพลิเคชันมาใช่ไหมครับเราก็เข้าแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าดาวก็คือตามยี่ห้อเลย
อ่าโอเค
อ่า แล้วก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเชื่อมต่อเข้าบลูทูธอ่ะเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเอ่อเราก็สามารถ setting จริงๆหน้าตาตัวเนี้ยกับรีโมทเนี่ยมันเหมือนกันเลย
อ่าฮะ
ใช่ก็ใช้งานได้ได้เหมือนกัน
อ๋อ
อ่าใช่กดขึ้นกดลงได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าฮะแสดงว่าสามารถสั่งจากรีโมทก็ได้สั่งจากมือถือก็ได้คือดูนอกนอกรถจัดทรงได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับโอ้มันหน้าตามันเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ครับ ใช่ครับคันนี้ผมก็ได้ memory ไว้ระดับหนึ่ง
ครับ
ก็คือสามารถที่เราจะกดที่ memory ได้เลยหรือเราจะ manual ก็ได้แต่วันนี้เดี๋ยวผมกดแบบ
อ่าฮะ
memory ให้ดูก็คือเรา
ครับ
mem ไว้แล้วก็เดี๋ยวกดขึ้นปึ๊บ
อ่า
อ่า
อ๋อนี่ก็จะสูงขึ้นเลย
ใช่
อ่านี่คือระยะขับเลยใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้คือระยะสูงครับพี่ยังไม่ใช่ระยะขับ
อ่า ก็คือปั๊มลมทำงาน
ใช่
ก็คือ setting ติดตั้งเนี่ยก็คือใช้สองคันนี้ใช้งานเหมือนกัน
ครับ ใช้งานเหมือนกันครับ
แล้วก็ใช้มือถือเครื่องเดียวสั่งได้
ใช่ครับ
โหเจ๋งว่ะ ดีมากเลย คือพูดได้ง่ายว่าเวลาพี่เอารถจอดโชว์ในงานเนี่ยก็คือท่านี้เลย
ใช่พี่
ก็จะเหมือนรถแข่งจริงๆโหแม่งเจ๋งว่ะคิดถูกนะเนี่ยที่ติดถุงลมเนี่ย
ใช่
<laughs> ทีนี้กันพี่ถามหน่อยสิ
ครับ
พวกด้านหน้าเนี่ยเวลาเราติดตั้งถุงลมอะครับพวกบอลจอยต่างๆพวกจุดยึดเนี่ยมันยังใช้งานได้เหมือนเดิมไหม
ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ เพราะ
คือพูดง่ายๆว่าโช้คอะไรก็ได้เราสามารถติดตั้งถุงลมได้
ตัวถุงลมหน้าเนี่ยครับมันจะเป็นถุงลมที่เป็นตรงกลางมันจะกลวงๆเพื่อให้เราสวมเข้าไปได้
ครับ ครับ
แล้วก็ทาง MTEC เขาจะมีแป้นบนแป้นล่างเนี่ย
ครับ
ที่ที่ไว้สวมแกนกับสวมกระบอก
อ่าฮะ
ถ้า กระบอกกับแกนไม่ตรงกับที่ MTEC มีผมก็แค่ให้ลงกลึงช่วยกลึง
อ่าฮะ อ๋อ
อาจบางบางบางโช้คบางตัวก็ตีปอกบ้างบางตัวก็คือกลึงที่แกนเลย
เข้าใจ
อ่าแล้วก็ตัวบอจอยอย่างเงี้ยครับตรงแกนตรงเนี้ยที่มันสวมบอจอยอยู่
ครับ
ถ้ามันไม่ตรงผมก็แค่กลึงออกเพื่อให้ใส่บอจอยได้
เอาง่ายๆคืองาน modify เป็นหน้าที่กันแต่ว่าแต่ว่าของเนี่ยสั่งกับพี่หลินมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย
อ่า ใช่ custom ได้หมดเลย ใช่ ใช่
นี่ผมถือว่าตั้งแต่ผมดูงานติดตั้งอะไรเนี่ยถือเรียบร้อยมากเลยนะครับแล้วถ้าเกิดแบบสนใจอยากติดตั้งกับกันเนี่ยกันเป็นสามารถจัดเซตจัดของอะไรจากพี่หลินให้ได้เลยไหม
ได้เลยครับสามารถเข้ามาคุยกันก่อนได้หรือโทรมาคุยกันก่อนได้แล้วก็อยากได้แบบไหนอะไรยังไงก็สั่งชุดถุงลมเนี่ยก็คือสั่งกับผมได้เลย
ได้เลยนะ โอเค
ก็คือผมมีราคาพร้อมติดตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่เซตนี้เซตนี้อะไรเงี้ยหมดเลยใช่ใช่
พิเศษให้เอาอย่างนี้ละกันทุกคนเดี๋ยวผมนี่พูดหน้าหน้าหน้าช่องเลยนะ <laughs> มาจากรายการ BIMMERGUYS นะครับขอส่วนลดได้เดี๋ยวให้น้องกันให้ส่วนลดบอกว่าแต่บอกว่าพี่ครับผมเห็นพี่ในรายการ
อ่ะฮะ ได้
BIMMERGUYS ครับก็เลยเนี่ยบอกว่ามีส่วนลดให้มาขอส่วนลดกับทางพี่หลินกับทางทางน้องกันได้เลยนะครับ
ครับ
ร้านอยู่ที่ไหนครับน้องกัน
อยู่ตลาดสมบัติบุรีครับบางบัวทอง
ครับผม
หลายคนก็จะรู้จักว่าตลาดต้นไม้เนาะแต่จริงๆข้างในอ่ะอู่เยอะมากเลยครับใช่
อ่าแล้วก็เพจครับเพจชื่อเพจอะไร
เพจก็มาเนี่ยกาลาดครับ
มาเนียกาลาดเดี๋ยวขึ้นเพจให้ดูนะครับแล้วก็เพจมีสแตนมาเนียด้วยมาเนียกาลาดด้วยยังไงติดตามด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับทั้งพี่กันกับพี่หลินนะก็คือจัดการเกี่ยวกับถุงลมคันนี้จนแบบเนียนๆชอบมากๆเลยอย่าอย่าลืมนะครับถุงลมเนี่ยปัจจุบันเทคโนโลยีเนี่ยเปลี่ยนไปมากแล้วทั้งทันสมัยด้วยใช้งานได้ดีด้วยคล่องตัวมากๆเลยผมลืมถามไปอุปกรณ์ต่างๆรับประกันยังไงบ้างครับพี่
ใช่ครับ ใช่ สแตนมาเนียด้วยได้ครับ ครับ
เอ่อก็รับประกันที่ตัวสินค้าปกติประมาณหกเดือนค่ะ
หกเดือน
ใช่ค่ะ
ครับมีอะไรเราเปลี่ยนเราเคลมให้
ได้หมดเลย
ก็พูดพูดง่ายๆว่าพี่มีอะไร standby พร้อมเปลี่ยนเลยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับกับ
ใช่
MTEC นะแล้วก็มาเนียกาลาดใครอยากติดตั้งถุงลมเรื่องช่วงล่างต่างๆเนี่ยติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ผมเองเนี่ยต้องขออนุญาตเอารถคันเขียวน้องใบตองเนี่ยไปทำท่อไอเสียต่อนะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยผมมีงานโชว์ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับกับรายการ BIMMERGUYS รายการสำหรับคนทุกเพศทุกวัยที่มีใจรักรถ BMW พิมพ์คำว่า BIMMERGUYS ตามนี้เลยเทปหน้าครับผมจะพาคุณไปคุยกับใครติดตามช่องผมไว้ด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ